แทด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 
จังหน่อยกูก็ฟ้อนใส่
ฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะคุณล
ป๊าดเมื่อูนี้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ก
เท่ ยืนขวยมาขั้นอีกแล้ว เออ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 
บ่ขั้นแล้วลูกเอ้ยแดงคักๆละมื้อนี้
โอ้ย อุปาทวันนี้เราได้สนามหญ้าอีกแล้ว ประทับจิตประทับใจมากๆเลย ตอนนี้อยู่ครัวแม่รัดนะคะ มีมะม่วง มีมะฮุงค่ะ มีมะฮุงเครื่องตำมะฮุงคือเก่าอ้าวคกแม่เสียไปใส่แล้ว
พวกแม่ที่มาตำมันบักพริกแม่ที่ป่นปลา
โอ้ อุปาทผักอีกหนึ่งสวนนะคะ วันนี้แม่จะป่นปลา อุ้ยหอม แม่ครัวบักพริกอะ
แม่ขัวบักพริก
ครัวบักพริกกับหอมแดงป่นปลาอะไรคะ ปลาฮิโนกิบ่นี่
ปะชู
โอ้ ต้มมะเขีย
ต้มมะเขือ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อำเภออะไรแม่
อำเภอท่าตูม
อำเภอท่าตูมนะคะ บ้านอีหยังนี่ล่ะหนูจำบ่ได้อีกแล้ว
ตำบลบะ ตำบลบะ อำเภอท่าตูมบ้านอะไรวะ
จ้า แต่ที่บ้านตำบลแล้วหนูคิดว่า <laughs> นะคะ สถานที่ดีดีประทับใจมากงานนั่นเดินซ้ายรอบนี้คือแบบพอสนามหญ้าทุกงานทุกงานเลย วันนี้แม่จะทำการลาบปลาโอ้ย
บ้านปริงใช่ไหมใช่บ้านปริงไหม
ป่นปลา ใช่บ้านปิง
บ้านปิงตำบลบะอำเภอท่าตูม
อ่าฮะ พี่น้องคะเป็นตาเงืดเป็นตาเงืดทางเขามาแม่ฝนตกอ้อมคางอ้อมแอวเลย
ที่นี่บ่ตกอุ้ยปูเพิ่นบ่ให้ตกดอกลูกปูเพิ่นดีคือหยังนี่
ทางเขามาฝนตกแบบเปียกเลยเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มาหอนงานคือ ไม่ตก เนี่ย ไม่ตก บ่ตกจริงๆนี่พี่น้อง อีหลีอีหลอนี่เราค่ะ <laughs>
บ่ตกบ่ตกบ่ตกอีหลีบ่ได้ตัว
แม่ตำบักพริก
บ่เสียพี่น้องมาเบิ่ง
ปลาแม่อยู่ไสอ่ะ
นี่เด้ปลาแม่ก็อยู่ในนี่แม่บ่ได้ตักขึ้น
อยู่น้องกัน โอ้ ปลาอะไรนะ
ปลาทู
ว้าวป่นปลาทู วันนี้แม่จะป่นปลาทูนะคะ
ปลาท
เอาพี่นนท์ไปไหนวันนี้
ู อ๋อพี่นนท์เก็บดอกไม้ไปไหว้ปู่ตาลูก
โอ้เมื่อนี้สถานที่เฮา
ไปบอกปู่
อยู่ข้างกับวัดป่านะคะเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของอันพี่น้องบ้านเฮา
ไปบอกเก้า
มื้อนี้ได้มาอาศัยไผ่เพิง
ไปบอกเก้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มาอาศัยไผ่เพิงเพิ่นนะคะ เป็นดอนผู้ตาแล้วเนาะนั่นเบิ่งจากทรงแล้ว
ไปเพิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่นค่ะเพิ่นอยู่นี่
<coughs> จ้า ย่อมือใส่ตลอดเด้อลูกหลานบ่ได้ขามบ่ได้กวมจักเทื่อ
บ่ได้ขามบ่ได้ไกลหยังดอก
แม่นไปไสมาไสคือบอกกล่าวตลอดเด้อพี่น้องนี่คืออัน อันวิถีของหมอลำนี่ล่ะนะคะมื้อนี้แม่ป่นปลาสู่กินตัวพี่น้องโอ้ย
ลูกหละ
มื้อนั้นนั่นคือบ่ได้กินน้ำปิ้งไก่พ่อนะ
ลูกหละ อย่าไปเหี่ยวเท่านี้นะลูกเด้อ
อ๋อ
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ
อันลงกลุ่มบอก อันลงกลุ่มบอกเด็กน้อยนำแม่
เขาเจ้าบอกให้บอกเขาเจ้ากันขาไว้ห้าม บวก
ห้องน้ำมันมีอยู่ก็บอกเขาว่าย่างไปห้องน้ำจักหน่อย
เพิ่นเพราะว่ามันเป็นอัน ภาษาอันนั้นเขาเจ้านะ
ห้องน้ำเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาขัดเหลี่ยมมุงมุงสะอาดคือหยังนี่
อ่ะ จ้า ห้องน้ำอยู่บ่ไกลห้องน้ำอยู่ข้างห้านนี่
นี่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 มีเบิ
อันนั้นก็มี
นี่ลูกนี่
ดห้องน้ำ
อันนี้อีกห้องน้ำเยอะ
แม่นเออแม่นหมดเออแม่นหมด
อันนั้นก็แม่นพุ่นก็แม่นค่ะอยู่ข้างห้านหมอลำเลย
ที่เพิ่นกันไว้นี่คือว่าเพิ่นบ่ให้ข้ามไปอันล่วงละเมิดกันอันนี้กันเฮาไปเหี่ยวไปฉี่หยังก็ซื่อครับ
จ้า เป็นเขตเพิ่นจ้าย่านเฮาบ่ฮู้จักย่านเฮาเฮ็ดไปบ่ถูกย่านขวมย่านกายเพิ่น
คนเฮาก็มาต่างบ่อนต่าง
แต่ว่าประเด็นนี้มื้อก่อนนั่นพ่อปิ้งไก่นั่นคือบ่ได้กินนำ
เอาพ่อก็บอกว่าเอิ้นอยู่ด้วยล่ะ
แหน่
ลูกก็แต่งตัวขึ้นพอดีมันค่ำเนาะเพิ่นมันสิสุก
นั่น คันสิจงก็ย่านมันบ่แซ่บหั่นติ
ไม่ใช่จงมันจะไป
ก็เลยกินเบิดเลย
แซ่บอีหลีมื้อนั้นมั่วแต่ว่าบ่แม่นไม้บาดาลเด้ไม้เกษตร
อะ ไม่หยัง แซ่บคือกันบ่
เสียเลย
แซ่บ
นัวกว่าอีก <laughs> เอาให้แม่ป่นปลาค่ะเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งกันหน้าเวที
เออ หนูก็จังลงกลุ่ม
พาไปเบิ่งสถานที่ดีดีฝนบ่ตก
บอกเขาเจ้านะว่าอย่าเหี่ยวซื่อๆเลย
อ๋อโซนนี้บ่ได้ จ้าจังเฮาจังลงกลุ่มบอก
พาน้องหามได้ลูกเออบอก
ค่ะ ให้แม่ตำบักพริกก่อนเดี๋ยวพามาเบิ่ง
พ่อเล่นลูกชอบ
เพียพี่น้อง มันดีกว่าที่คิด เนี่ยอ้ายคอนวอยเฮากะ ตั้งห้านขึ้นแล้วแผนกฉากเครื่องเสียงไฟเพิ่นก็กำลังติดตั้ง อ๋อ สถานที่กว้างขวางแห้งค่ะแล้วก็เป็นสนามหญ้า เป็นสนามหญ้าดีดี สถานที่ดีโอ้พี่น้องมาปูสาด อยากพี่น้องมาปูสาดไว้แล้ว <laughs> โอ้มาตะเวนเนาะค่ะ มาปูสาดบ่ค่ะไอ้ <laughs> โอ้ พี่น้องมาปูสาดไปแล้วพี่ หายังมาแล้ว กำลังติดตั้งนะคะแผนกฉากแผนกเวทีกำลังติดตั้งเด้อพี่น้องเด้อสถานที่กว้างขวางแห้งค่ะเพราะว่านี่เป็นสนามหญ้าเต็มพื้นเลย นุ่ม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 พี่ ตีลังกาได้ดวกดวกเดี๋ยวว่าเบิ่งศาสตร์ท่านเขียนไว้ อีหยังก่อดนวศิน ยางขามเท่าจองแล้ว อันนี้เด้ อันนี้ก็ดนวศินย่างขามเท่าจองแล้ว อย่ามาใหญ่ศาสตร์เพิ่นเด้อค่ะเพิ่นจองแล้วค่ะอันนี้ อันนี้เด้อันนี้เด้ของไผ ห้วย ศาสตร์วัดตัวพี่น้องนี่ วัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านปริง ศาสตร์วัด <laughs> ผู้ใดเอาสาดวัดมาปูเนาะค่ะ <laughs> อ๋อจองไว้ค่ะ มาจับจองหมองนั่งให้หมองแก่สายหูสายตาพี่น้องค่ะ มื้อแลงม่วนกันอย่างเต็มที่แน่นอนกับลำเรื่องต่อก่อนสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อย หนูบอกว่าเวลาที่แบบมางานแล้วพ้อสนามหญ้าจั่งซี้แบบ คือแบบชื่นใจแล้ว <laughs> เพราะว่าบ่มักฝุ่นแหมค่ะ เวลาฝุ่นแล้วมันเจ็บคอ แต่นี่ก็ไอ้ลุยงานสอดแจ้งมาหลายมื้อก็เสียงแหบอยู่นะคะ แต่ก็จั่งใดก็ลำบ่ม่วนแหน่ก็ต้องขออภัยพี่น้องนำเด้อ อยู่ข้างวัดป่า คิดว่าเป็นวัดป่าค่ะ เพราะว่าป่าหลายหลาย <laughs> อ๋อ ดีหลายดีหลาย ติดตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิติดระบบไฟ แล้วก็ฉากเวทีนะคะ ตอนนี้ลำโพงเครื่องเสียงเราก็เดี๋ยวเอาตู้ตรงนี้ขึ้นจ้ะ เซตระบบแล้วก็ซาวด์เช็กก็เป็นอันพร้อมทำการแสดงแล้วพี่น้อง คาราวานหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อ ฟ้าวๆมาค่ะพี่น้อง ฟ้าวๆมา สถานที่บ่มีบวกบ่มีหยังเลย แห้งสบาย นี่น้องๆแดนเซอร์ก็เตรียมความพร้อมนะคะ อุปกรณ์ชุดการแสดงก็มาเอาไปจัดไว้อยู่ล็อกของเจ้าของ ย่างดูหลายกับมักยาอันเต็มขาส่งแล้วเดี๋ยวนี้ เอาไปตากเด้อ ชุดไผเปียกนั่น <laughs> ชุดไผส้มเอาไปตากเด้อ <laughs> บัดนี้ถุงอันไล่จังไล่คือกันบัดนี้จักอันใดของไผ <laughs> เอาสู่เขา กว้างขวางมากนะคะ ข้างหลังก็ยังกว้างอีก คือพื้นที่คือกว้าง กว้างจริงๆ ประทับจิตประทับใจ มาโซนข้างหลังก็สิเป็นเต็นท์หมอลำ เป็นเต็นท์ส่วนตัว ทางนั้นก็สิเป็น <laughs> นักดนตรีสาวค่ะ
มาขายปลาหมึกครับ
<laughs> ใส่ปลาหมึกเจ้า
ฮะ
ใส่ปลาหมึกเจ้า
แช่ไว้ข้างหน้าเขาได้
อาจารย์อินน้อย
ศูนย์
<laughs>
แบกกาวกันอีกแล้ว
ตื่นไปก่อนค่ะ
มันเลยตื่น
ปาดไปดัดผมร้านใดค่ะ
บ่ได้ดัดเป็นเองจ้ะ หายากเด้
หายาก หมายถึงผมทรงนี้หรือว่าคนแบบนี้
คนแบบนี้
<laughs> คนแบบนี้นี่หายาก
คน
โอ้ แนวพี่น้องเนาะเพีย หม่องอยู่หม่องเซากว้างขวาง ว่าข้างหน้ากว้างแล้ว ข้างหลังก็ยังเหลืออีกบักหลายเพื่อ
ขอดาวจักหมื่นดวงแน่
ฮะ
ขอดาวจักหมื่นดวงแน่
อยากได้อยู่ขอเนี่ยค่ะ
ศูนย์
เพีย รถบัสหมอลำกับจอดเฮียงกันใส่หลายอยู่พี้แหละ โอเคค่ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อแลงเด้อ อยู่อั่นสุรินทร์ค่ะ อยู่อำเภอหยังฮือ
มาถามไปจอดใช่ไหม
อยู่บ้านปิง ท่าตูม
เออ สุรินทร์
อำเภอท่าตูม อยู่บ้านปิงนะคะ มามาค่ะพี่น้อง มาให้กำลังใจแน่เด้อ
ตำบลบะอิหยัง
ตำบล บ้านหยังสักอย่างค่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ